ครับ ผมนายกฤษดาคำมนตรีวทบ สี่จุดสอง ครับ
สวัสดีครับ ผม นายสุพิชงยิมทองวทบ สี่จุดสาม ครับ
ครับ ผมชื่อนายวีรยุทธ บุตรสานาม วทบ สี่จุดสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนาเชษตาวทว สี่จุดสอง ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงกร ตสุข โรงเรียนวทบ สี่จุดห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบารมี ประจวบสุข วทบ สี่จุดเจ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรเดช คำเฮือง วทบ สี่จุดสาม ครับผม
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่สามนะครับ ก็จะมาแนะนำ ความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้ Power point นะครับ กับหัวข้อของพวกเรานะครับ การทำงานกับข้อความนะครับ สำหรับหัวข้อย่อยที่หนึ่งนะครับ ก็คือรูปแบบของข้อความในโปรแกรม Power point นะครับ กรอบตรงนี้ก็คือ แบบอักษรนะครับคำสั่งของการใช้แบบอักษรต่างๆนะครับ เราจะมาเริ่มต้นที่แถบแรกนะครับ ก็คือการเปลี่ยน แบบอักษรนะครับ เปลี่ยนหน้าตาแบบอักษรนะครับ แล้วผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือการ คลุมดำบนข้อความนะครับ รายวิชาหัวข้อพิเศษเกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ปัจจุบันนี้เป็น แบบอักษรอังสนานิวนะครับ เราเข้ามาลองเปลี่ยนดูนะครับ เป็นแบบอักษรอย่างอื่นนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรา คลิกนะครับ ตรงแถบนี้นะครับ ก็คือแถบแบบอักษร แถบถัดมานะครับ ก็คือการ เพิ่มหรือลดขนาดแบบอักษรนะครับ การเปลี่ยนขนาดแบบอักษรนะครับ ก็คลิกตรงลูกศรลงมานะครับ ก็จะมีให้ขนาดให้เราเลือกนะครับ ว่าเราขนาดต้องการขนาดเล็กขนาดใหญ่ เป็นไซส์นะครับ แปด เก้า สิบ เป็นต้นนะครับ และก็ถ้าเราอยากกำหนดเอง เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ส่วนแถบถัดมานะครับ ก็คือการเพิ่มขนาดแบบอักษรนะครับ โดยไม่ได้พิมพ์เหมือนตัวนี้นะครับ สามารถกดคลิกเพิ่มขึ้น ก็จะขึ้นทีละขนาดนะครับ ส่วนปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ ก็คือการ ลดขนาดแบบอักษรนะครับ ลองคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ขนาดของแบบอักษรก็จะเล็กลงตามที่จำนวนเราคลิกนะครับ ส่วนปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ ก็คือการ ล้างการจัดรูปแบบทั้งหมดนะครับ คล้ายๆกับ การเรา Copy บทความ บนหน้าเว็บเพจหรือ บนอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ แล้วเอามาวางที่ Power point หรือว่า Word นะครับ ก็คือ ยกเลิกทั้งหมดนะครับ รูปแบบทั้งหมด ลองกดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบตั้งแต่เริ่มต้นที่เราทำนะครับ ที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนแบบอักษร ขนาดหรือว่า นะครับ ปุ่มถัดมาก็คือการ ใช้คำสั่งตัวหนานะครับ แบบอักษรทำให้แบบอักษรตัวหนานะครับ ก็จะ ทำให้ ตัวอักษรของเราหนาขึ้นนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งก็จะกลับมาสู่สภาพปกตินะครับ ส่วนปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ ก็คือตัวเอียงนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แบบอักษรของเราก็จะเป็นตัวเอียงนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ เพื่อกลับสู่โหมดปกติ และปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ ก็คือการขีดเส้นใต้ ของแบบอักษรหรือข้อความนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะได้ขีดเส้นใต้ขึ้นมาบน บทข้อความของเรานะครับ ส่วนปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ ก็คือการขีดทับแบบอักษรหรือว่าข้อความนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ดังที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ส่วนปุ่มถัดมานะครับ ก็คือการแรเงาข้อความนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ แบบอักษรของเรานะครับ ที่เป็น แรงเงานะครับ จะมีเงานะครับ ส่วนปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ คือระยะห่าง ของตัวอักษรนะครับ หรืออักขระนะครับ ของตัวอักขระนะครับ จะมีคำสั่งแน่นมาก ชิดปกติหลวม หลวมมาก ระยะห่างเพิ่มเติมนะครับ เราลองยกตัวอย่างสักตัวอย่างนะครับ สักคำสั่งหนึ่งนะครับ กดชิดนะครับ อักขระหรือตัวแบบอักษรของเราก็จะชิดเข้ามานะครับ และปุ่มคำสั่งถัดมานะครับ ก็คือการ เปลี่ยนตัวพิมพ์นะครับ ในปุ่มคำสั่งนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับ ข้อความที่มี อักษรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะคลุมดำที่ คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วกดคลิกนะครับหนึ่งครั้ง ก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ ทำแต่ละคำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ สลับตัวพิมพ์ใหญ่และเล็กนะครับ เราจะยกตัวอย่างสักหนึ่งคำสั่งนะครับ ให้เป็นขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะได้ขึ้นมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ปุ่มข้างถัดมานะครับ ก็คือสีแบบอักษรนะครับ สามารถใช้ได้กับแบบอักษรภาษาไทย แล้วก็แบบอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ เพื่อเลือกสีตามใจชอบของเรานะครับ แบบฟุ้งฟิ้ง น่ารัก กุ๊กกิ๊ก ยังไงนะครับ จัดเต็มจัดหนักได้เลยนะครับ ก็จะมีสีให้เราเลือกฉูดฉาดครับ สีแดง เหลือง เราจะยกสักสีหนึ่งนะครับ ก็จะได้มานะครับ สีแดงนะครับ ก็จะได้มาเป็นสีแดง สำหรับหัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นเท่านี้ครับผม
ครับผมสำหรับหัวข้อที่สองนะครับ การใส่ลำดับหัวข้อหรือสัญลักษณ์หัวข้อนะครับ ก็มาที่สัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยและลำดับเลขเลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อย สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น สัญลักษณ์รูปกลมทึบ สัญลักษณ์รูปกลมโป่ง ถ้าเราชอบกลมทึบนะครับ ก็ผมชอบกลมทึบก็จะคลิกเข้าไป ก็จะสามารถเพิ่มขนาด ลดขนาดได้นะครับ สามารถเลือกสีที่ต้องการได้นะครับ สามารถเลือกรูปภาพ แล้วก็กำหนดตัวอักษรเองเลยนะครับ ถ้าเราชอบก็ตกลงได้เลยนะครับ สัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยก็จะมีแบบเป็นลำดับเลขด้วยนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม หรือ หนึ่ง สอง สาม ที่มีวงเล็บด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับหัวข้อย่อยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น สัญลักษณ์รูปแบบกลมทึบของหัวข้อย่อยนะครับ ก็เลือกตกลงเลยนะครับ ครับก็พิมพ์เลยนะครับ กด enter ลงมาครั้งหนึ่ง enter ลงมาครั้งหนึ่ง ครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับหัวข้อที่สามนะครับ การสร้างอักษรศิลป์ ก็เข้ามาที่แทรก แล้วก็มาที่อักษรศิลป์นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ เลือกรูปแบบตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความ ทีนี้ก็คลุมดำแล้วก็มา ตรงที่สีเติมข้อความนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบครับ เช่นการไล่ระดับสีนะครับ ก็จะมีให้เลือก ก็เลือกตามที่เราต้องการครับ สีเติมข้อความมาที่เดิมครับ ก็เลือกผืนผิวตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็เลือกเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มาที่เส้นกรอบข้อความนะครับ เราคลิกเข้าไป มาที่น้ำหนักเส้นนะครับผม ก็เลือกตามที่เราต้องการเลยนะครับ มาที่เส้นกรอบข้อความเหมือนเดิมครับ มาตรงที่เส้นปะนะครับ เลือกตามที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็มาที่สัญลักษณ์พิเศษข้อความนะครับ มาที่เงานะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบ ก็เลือกตามแบบที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็มาที่สัญลักษณ์พิเศษเลยครับ มาที่การสะท้อน มีหลายรูปแบบครับ เราเลือกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์พิเศษเหมือนเดิมครับผม มาที่ตรงเรืองแสงนะครับ ก็เลือกตามที่เราต้องการเลยมาตรงที่ยกนูนนะครับ ก็เลือกตามที่ต้องการนะครับ ต่อการหมุนสามมิตินะครับ และอันดับสุดท้ายการแปลนะครับ จะใช้แบบไหนก็เลือกเลยนะครับ ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับ